ก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการยืนยันแพ็คทั้งหมดนะครับทุกคนที่จะมาให้เปิดในวันนี้หลังเกมอัปเดตนี้นะครับก็จะเป็นแพ็คไหนกันบ้างเรามารับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็ตรงตามที่ผมได้คาดการณ์ไว้เลยนะครับว่าแพ็คนี้นะทุกคนจะเป็นก็สัปดาห์นี้นะครับจะเป็นการไล่เรียงตามนี้เลยนี่นะครับก็สัปดาห์แรกก็คือชาไมเคิลนะครับผมสัปดาห์ที่ 2 ก็คืออังแดนี่นะครับแล้วก็วันนี้ก็คือสัปดาห์ที่3นะครับก็คือคาวไฮรูมินิเก้นั่นเองนะครับ ก็นี่เลยนะครับทุกคนเป็นแพ็คของบาเยิร์นมิวนิกนี่ครับก็นำทัพโดยคาวไฮรูมินิเก้ครับคนหรือว่าลุงรุมนี่นะครับผมแล้วก็โลธามัตเทอุสนี่ครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยมาตินเดมิชลิสนี่เองครับก็ เป็น 3 ตำนาน 3 ไอคอน 3 Legendary ของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนี่ครับก็เป็นตำแหน่ง SS 1 คนนะทุกคนแล้วก็กองกลาง 1 คนแล้วก็กองหลัง 1 คนนั่นเองนะครับ ก็ถือว่ามาแบบครบเครื่องเลยนะครับสำหรับแพ็คของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนี่ครับก็ คิดว่าใครโหดที่สุดกันบ้างหรือว่าอยากได้ใครกันบ้างเราคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ ย้ำนะครับทุกคนคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับโอเคก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับ แพ็ควันนี้นะทุกคนเป็นแพ็คของบาเยิร์นมิวนิกนี่นะครับนำทัพโดยคาวไฮรูมินิเก้นะครับโรธามาติอุสครับทุกคนแล้วก็มาตินเดมิชลิสนี่ครับเป็น3ตำนาน3ไอคอน3 Legendary ของบาเยิร์นมิวนิกนี่นะครับโอเคประมาณนี้ทุกคน อย่าลืมนะครับเราคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากได้ใครกันบ้างครับผมคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้ทุกคนผิดพลาดกันไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ